สุดยอดเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ชิ เช่นเคยนะครับ หรือว่าช่องไซตามะเกมมิ่งนั่นเอง แล้ววันนี้อยู่กับใครก็ไม่รู้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ถ่ายคลิปอยู่กับใครก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ เขาบอกว่าคนไทยรอแล้วเขาก็ออกไปแล้ว เฮ้อ นี่มันบ้านอะไรเนี่ย โอ้ เอส ซี พี เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อยสิ พังยับเลย ทำไมมันพังยับขนาดนี้วะ โคตรแหลกเลย แมปนี้ จะตั้งชื่อเป็นแมปว่าอะไรดี ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย มันรออ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย เล่นอะไรดี นาย ไปไปไป ไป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  คลิปนี้ก็อาจจะยาวนะครับพี่น้อง ออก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  ผมไม่ตัดคลิปเลยทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวแม่งเด้งอีก ถ่ายไปเรื่อยๆ รอเพื่อนเข้าเข้าห้องก่อน มันถึงจะจอยได้ รอก่อนนะครับ โอเค เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มีโฆษณา ขออภัยครับพี่มีโฆษณา โอเค กดออกเรียบร้อยโอเค เข้าแล้วเข้าแล้ว คลิปนี้อาจจะยาวเป็นสิบนาทีเลยก็ได้นะครับ ไปไปไป เข้าเกมเลย ตัดแล้วกันเดี๋ยวคลิปเรา วิเข้ามาแล้วนะครับทุกคน ว้าว นี่มันแมปอะไรกัน โอ้ นี่มันแมปดวงดาว เราจะไปดวงดาวไหน ก็ไม่รู้ อ้า เฮ้ยกรีดทำไมวะ เฮ้ย เราเราไปไหนดี เราต้องไปตรงไหนล่ะ ให้ขึ้นรถทำไมวะ เฮ้ยโห รถเท่จัง โอ้ยเอ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก เราขอใช้รถคันนี้แล้วกันนะ รถคันไหนดี เอาเป็นรถคัน นี้แล้วกัน รถคันที่เสียงไม่ดัง ยังยิงกัน คืออะไรวะ นี่รถเราเท่นะ ตกแมปปื้อคือไปเร็ว โอ้โห โคตรเท่เลย เก็บที่ห้าสิบเอ็ด เฮ้ยแบบ คือ มีคนยิงฉัน เอื้อตาย ไม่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 พวกเราไม่ได้ตาย เราก็จะลงไปในอวกาศนะครับพวกขี่รถไปนะครับขี้เกียจเดิน ประมาณนั้น ไปไปไป เราจะตกแมปกันคน เดี๋ยวเราจะไปขี่ยานกัน อ้าว ตกเฉยเลย เอ้า ไม่ได้ขี่เลย ตัดคลิปเวน กลับมาเลยทุกคน แม่งเมื่อกี้ตกแมป โอ้ ได้ขี่รถอะไรอ่ะ เฮ้ย ไป ไปเร็วๆ โอ้โห นาย เฮ้ย เราทำคลิปนะ เราถ่ายคลิปอยู่ เฮ้ย ขี่ยานดีกว่า นี่นี่นี่ยานนี่เลย ขี่ไม่ค่อยเก่ง บาย โอ้ย ขี่ไม่เก่ง โอ้โห ขี่ยากมาก คว่ำแล้วมั้งเนี่ย ผู้ชื่นชอบคนถ่ายคลิปมาแล้ว เราจะตกแมปใช่ไหม ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนคันใหม่กัน เราถ่ายคลิปอยู่ อยู่นะ ไปกันเถอะเปลี่ยน map ไปเปลี่ยน map กันเถอะทุกคน แป๊บนึงนะขอเปลี่ยน map ก่อน อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ เอาโฆษณาไอเวน